And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
สวัสดีค่ะทุกคน แหมมุกดาวคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปทำในสิ่งที่คนดูไม่ได้ขอนะคะ แต่ว่าเราอยากทำนั่นก็คือการโชว์สิ่งก่อสร้างที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมานะคะ โอเค เราจะส่งมอบหน้าที่ต่อให้คุณ BFF เลยนะคะ ไปเลยค่ะ อ่าโอเคขอบคุณมุกดาวก็เราจะไปเริ่มจากสถานที่แรกกันเลยนะคะ ตอนนี้ล่ะเราจะขอทำการเร่ง speed นิดนึงนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะโอเค เราไปดูกันเลยเนาะ อ่าโอเคเห็นลางๆแล้ว ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นสถานีเลี้ยงเด็กกำพร้าเนาะเป็นที่ที่แรกที่เราสร้างขึ้นมานะคะ คือโครงสร้างมันอาจจะดูใหญ่ๆหน่อยนะ <laughs> อ่าโอเค เราก็จะมาพูดถึงคร่าวๆว่าสถานีเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยซึ่งโผล่มาแล้วนะคะในละในละครนะคะซีรีส์สอนใจตอนความรักจากพ่อแม่นั่นเองเนาะอืมโอเคซึ่ง ถามว่าตอนตอนที่เราเริ่มสร้างก็ก็ไม่ได้แบบว่ารู้รู้โครงสร้างสร้างสร้างอะไรมากนักหรอกนะคะ ก็ไปดูคนนู้นคนนี้เขาสร้างก็อยากอยากลองสร้างบ้างซึ่งอันนี้นะก็จะสร้างแบบว่าก่อนทำช่องนะคะ ก่อนอัปเดตที่มันแบบว่ามีเครื่องดนตรงเครื่องดนแบบแบบเครื่องโอ๊ยลิ้นพันนะคะ เครื่องดนตรีอะไรประมาณนี้เนาะ อืมโอเค เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูเงียบๆนะคะแล้วเราก็จะไม่พูดแล้วเพราะว่าเราก็ลิ้นพันเบลอๆ โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทั้งชั้นสองกันนะคะว่ามันมันก็คือเตียงนอนนั่นเองเนาะซึ่งเราก็จะบอกว่า มันมีทั้งหมดสิบหกเตียงนอนนะคะ แต่ว่าเราจะไม่สร้างเยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราจะสร้างอ่าเป็นเตียงนอนตามนี้เลยนะคะหนึ่งฝั่งเนี่ยก็หนึ่งคนนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้หนึ่งคนแล้วก็สองคนนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะแล้วก็เตียง เด็กอีกนะคะ แล้วก็เตียงพี่เลี้ยงด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะดูภาพรวมของ ที่นี่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็จบแล้วเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่สองกันเลยนะคะ ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางหน่อยนะ ไปเลย อ่าโอเคค่ะ เรามาถึงบ้านหลังที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ เราสร้างหลังการอัปเดตนะคะ เครื่องดนตรีนั่นเองนะคะ อัปเดตอ่าเวอร์ชันอะไรสักอย่างนึงเลยอะเราลืมไปแล้วนะคะ อ่ะช่างมันไปก่อนนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็ยังไม่ไม่มีปรากฏนะคะ ในละครสั้นนะคะ หรือว่าในซีรีส์ยาวเรื่องไหนเลยนะคะ โอเคก็ เราก็จะพูดแค่นี้ละ <laughs> เหมือนกันนะคะ โอเค ไปดูกันต่อเลยค่ะ ไป อ่าโอเคค่ะ แล้วก็เข้ามาถึงชั้นบนกันแล้วนะคะ ซึ่งก็มีรูปแมวนะคะ คุ้นๆเหมือนกันนะ ซึ่ง อ่าแมวตัวนั้นไม่ได้ชื่อว่าโดเรมอน <laughs> อ่าแล้วก็เป็นเตียงสองชั้นนะคะ ซึ่งสองฝั่งเนี่ยก็ไม่ได้เท่ากัน <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขใหม่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ระเบียงนี่ก็โล่งโล่งมากเลยนะ มีแค่ต้นไม้สองต้น <laughs> เอาโอเคเราก็ไปถึงห้องอีกอีกหนึ่งห้องแล้วนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนเหมือนกันเนาะ ผ้าม่านสีชมพู ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะนักเรียนนะ อืม มีรูปหัวใจแปะอยู่บนหัวเตียงด้วย แล้วก็มีกีตาร์ให้เล่นด้วยนะคะ เออ สุดยอดไปเลยนะคะ อ๋อ มีกีตาร์แขวนด้วย แต่อันนั้น เออเอาลงมาไม่ได้ ไม่งั้นมันจะพัง <laughs> อ่ะ เอาไว้ตกแต่งเฉยๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูภาพโดยรวมเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเราจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาต่อสัปดาห์หน้าเนาะ บ๊ายบายไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะลงเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเนาะ เอ่อ ทำงานอยู่ <laughs> อ่ะ เราทำงานอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะ งานต้องมาก่อนเสมอ สุดยอดไปเลย โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะมาต่อสัปดาห์หน้ากันนะคะ ก็เรื่องการ เอ่อ ดูสิ่งก่อสร้างของเราเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ ไม่ได้สวยหรอก <laughs> ซึ่งคนดูก็ไม่ได้ขอด้วยนะคะ แต่เราอยากทำนะคะ เหมือน one hundred Things About Me นั่นแหละ <sighs> โอเคค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เรา เราไม่มีอะไรจะพูดนะ เราเจ็บคอแล้ว <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ไปแล้ว บาย